เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 745 ข้อมูลการสืบสวน เทพสายฟ้า รายงาน เสียงรายงานดังเข้าชุดหูฟังพวกเขาตายกันหมดแล้ว อะไรนะ ฮาเกอร์ทุบโต๊ะ การช่วยเหลือกำลังดำเนินการอยู่แต่แพทย์บอกว่ามีโอกาสเพียง1 ในแสน เมื่อได้ยินรายงานดังกล่าวฮาเกอร์ก็กำหมัดแน่นใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวน่าเกลียด ไม่เพียงแค่ไม่ประสบความสำเร็จในการข้ามช่องว่างในโลกของเกมแต่ยังนำไปสู่การเสียชีวิตของบุคลากรล้ำค่าอีก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกเขาไม่รู้สาเหตุแม้แต่น้อยว่าที่แท้มันเป็นเพราะซูเย่ดำเนินการต่อไป ถ้าวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ไปกันต่อฮาเกอร์ตวัดอย่างโกรธจัดและพูดต่อให้มีคนตายไปกี่คนก็หยุดไม่ได้แกต้องหาทางให้ฉันผ่านรอยแยกให้ได้ฉันไม่อนุญาตให้ประเทศอื่นเข้ามาหาเราได้แต่เรากลับออกไปไม่ได้โดยเฉพาะที่จีน รับทราบ อีกฝ่ายตอบกลับมา นอกจากนี้ให้ตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่าง X กับทีมสืบสวนของจีนด้วยรวมถึงระดับของ X ทันทีไม่ว่าจะยังไงฉันต้องการรู้ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ X ให้เร็วที่สุด สหรัฐอเมริกาบอร์ดสนทนาแฟนตาซิกดรีม ขณะนี้มีความโกลาหลขนาดย่อมเกิดขึ้น อีพันธมิตรอะไรนะเทพสายฟ้าอะไรนั่นน่ะมันเป็นลิงผิวเหลืองงั้นเหรอคนอเมริกันกลุ่มหนึ่งยอมศิโรราบให้ชาวต่างชาติอย่างเต็มใจฮ่าฮ่าตลกว่าผู้ส่งสารของพระเจ้าอะไรนี่มันโง่จริงๆนี่มันคือความอัปยศพวกมันคือกบฏผู้เล่นจากสองคลับใหญ่กำลังเยาะเย้ยสมาชิกพันธมิตรผู้ล้างแค้นเพื่อความยุติธรรมบนบอร์ดสนทนาอย่างบ้าคลั่งพวกเขาต้องการแก้แค้นพวกเขาต้องการระบายความเกลียดชังที่ทำให้พวกเขาพ่ายแพ้เมื่อเห็นข้อความเสียดสีจากคลับเอเวอร์กรีนและคลับวอนสายตาของสมาชิกพันธมิตรผู้ล้างแค้นเพื่อความยุติธรรมก็สับสนเช่นกัน เทพสายฟ้าเป็นคนต่างชาติแถมยังเป็นชาวจีนทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้หรือสุดท้ายแล้วต้องยอมจำนนอยู่ใต้ฝ่าเท้าของคนต่างชาติจริงหรือพระเจ้าส่งเขามาช่วยเราจริงหรือเมื่อเห็นข้อความเยาะเย้ยบนบอร์ดสนทนาของเกมบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ในเมืองธรรมดาแห่งหนึ่งเอลิซาหญิงสาวที่มีรูปร่างสมส่วนใบหน้าค่อนไปทางสวยงามเจ้าของผมหยักศกยาวเป็นลอนกำหมัดของเธอแน่น เธอเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าเขาเป็นผู้ส่งสารจากพระเจ้าไม่ว่าเขาจะคือใครเธอรู้ว่าถึงเวลาต้องก้าวขึ้นเป็นผู้นำชั่วคราวขององค์กรที่กำลังระส่ำระสายพรมนิ้วลงบนแป้นพิมพ์ตั้งกระทู้บนบอร์ดสนทนา ไม่ว่าจะเป็นคนผิวเหลืองผิวขาวหรือผิวดำไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงไม่ว่าจะเป็นคนชราคนป่วยหรือคนพิการไม่ว่าจะเป็นชายหนุ่มที่แข็งแรงหรือเด็กเล็ก ล้วนแล้วแต่เป็นคนของพระเจ้าทั้งสิ้นในโลกที่ทุกคนเท่าเทียมกันเราเกิดในประเทศที่ประกอบด้วยเชื้อชาติที่แตกต่างกันนี่คือประเทศแห่งเสรีภาพ คนผิวเหลืองไม่ได้ทำร้ายเราคนผิวดำไม่ได้ทำร้ายเราแต่คนผิวขาวกันเองกลับทำร้ายเรา คนจะสูงสักหรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสีผิวแต่อยู่ที่จิตใจของเขาเท่านั้นคนผิวขาวที่คิดว่าตนเหนือกว่าคนอื่นไม่สนหัวใครหรือใครคิดว่ามีแค่คนผิวขาวสามารถกอบกู้โลกได้ ไม่ใช่เลยพวกมันต่างหากที่จะเร่งให้โลกถูกทำลายทั้งทำลายสิทธิมนุษยชนของเราและกีดกันเสรีภาพของเรา พระเจ้าผิดหวังในตัวพวกเขามากจนส่งคนผิวเหลืองเป็นเทพสายฟ้ามาช่วยเราบางทีวันหนึ่ง พระเจ้าอาจจะส่งคนผิวดำมาช่วยเราหรืออาจจะเป็นคนผิวขาวเป็นลูกครึ่งเด็กผู้หญิงแต่ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนอยู่บนโลกนี้และในประเทศนี้เราต่างก็เป็นพี่น้องกันฉันต้องการติดตามเทพสายฟ้าต่อไป หนึ่งบทความดูเหมือนว่าความโกรธที่สะสมอยู่ในใจของเอลิซามาเป็นเวลานานถูกระบายออกอย่างสมบูรณ์และมันได้แทรกซึมเข้าไปในหัวใจของผู้ถูกกดขี่อย่างลึกซึ้ง ถูกต้องในสายตาของคนผิวขาวพวกเขาทุกคนต่างต่ำต้อยแต่ในสายตาของคนเหลืองพวกเขาไม่ใช่ หรือต้องการดูถูกคนผิวเหลืองเหมือนพวกคนผิวขาวพวกนั้นถ้าเช่นนั้นคุณก็ได้ตกเป็นเหยื่อของการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติเสียแล้ว คุณจะเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติกับคนต่างเชื้อชาติได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นก็เป็นคนผิวเหลืองที่มาช่วยพวกเขาไว้ พระเจ้าเกลียดคนผิวขาวชั้นสูงพวกนั้นนั่นคือเหตุผลที่ส่งเทพสายฟ้ามา คลับเอเวอร์กรีนและคลับวอนรังแกพวกเขาไม่น้อยเทพสายฟ้าเป็นชาวผิวเหลืองก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่นานหลังจากโพสต์กระทู้ออกไปก็ดึงดูดความสนใจคนผู้เล่นนับล้านและการตอบกลับนับไม่ถ้วน ใช่พวกเราเป็นพี่น้องกัน เป็นคนผิวเหลืองแล้วทำไมคนผิวเหลืองทำให้เราได้รับอิสรภาพและเป็นคนผิวเหลืองที่ปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระคนผิวขาวคนผิวดำและคนผิวเหลืองล้วนเป็นมนุษย์ พวกคนผิวขาวที่น่ารังเกียจเหล่านี้ยังคงเหยียดเชื้อชาติพวกเขาคิดว่าพวกเขาเป็นชนชาติที่มีเกียรติมากที่สุดในโลกแต่พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในสายตาของเรา คนขาวที่หยิ่งผยองซึ่งเลือกปฏิบัติต่อชนชาติอื่นเป็นเหมือนแมลงสกปรกคนผิวเหลืองที่กำลังจะนำเราไปสู่ชัยชนะดีกว่าพวกมัน หลายเท่า สายตาของพระเจ้าไม่มีแบ่งคนไม่ว่าจะคนดำคนขาวหรือคนผิวเหลือง ข้อความแสดงจุดยืนของผู้เล่นสมาชิกพันธมิตรกลุ่มผู้ล้างแค้นเพื่อความยุติธรรมนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นบนบอร์ด เมื่อจำนวนการตอบกลับเพิ่มขึ้นขวัญกำลังใจที่ถดถอยไปได้เพิ่มขึ้นในทันใดและดวงตาที่สับสนก็มุ่งมั่นแน่วแน่มากขึ้นทุกคนไม่สนใจเชื้อชาติอีกต่อไป และไม่คิดมีส่วนร่วมในการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติพวกเขามุ่งเน้นเฉพาะการพัฒนาองค์กรสิทธิมนุษยชนเสรีภาพและผู้นำของพวกเขาผู้ที่ถูกกำหนดให้มีอนุสรณ์สถานในอนาคตคือเทพสายฟ้า บนบอร์ดสนทนาเมื่อผู้เล่นจากสองคลับเห็นโพสต์ของเอลิซาและเห็นการสนับสนุนรวมถึงการยอมรับจากผู้คนหลายสิบล้านคนพวกเขาก็โกรธทันทีในใจของพวกเขาคนผิวขาวยังคงเป็นเชื้อชาติที่มีเกียรติที่สุดในโลกนี้ ที่เหลือต่างเป็นแค่เศษขยะ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะตอบกลับอย่างไรก็ไม่สามารถพลิกกระดานกลับมาได้ จึงทำได้เพียงขุ่นเคืองในใจ ภายใต้แรงกดดันจากสหรัฐ คณะมนตรีแฟนตาซิกดรีมแห่งสหประชาติได้ออกประกาศคำร้องขอให้สอบสวนอย่างถี่ถ้วนจากประเทศต่างๆในไม่ช้านี้ ประกาศสืบสวนคดีเทพสายฟ้า จากการสอบสวนโดยละเอียดของสภาเราสามารถระบุได้ว่า X เป็นบัญชีแฟนตาซิกดรีมของประเทศจีนแต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถค้นหาข้อมูลประจำตัวที่สอดคล้องกันของบัญชีได้ ในเวลาเดียวกันเราสามารถยืนยันได้ว่าแฟนตาซิกดรีมของประเทศจีนไม่ได้เปิดพรมแดนไว้ล่วงหน้า สำหรับวิธีที่ X เข้าสู่พื้นที่ของสหรัฐได้ยังไม่มีข้อสรุปสิ่งเดียวที่ทราบคือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสหรัฐอยู่ภายในขอบเขตเหมาะสมที่ระบบเกมรับรู้ เมื่อประกาศฉบับนี้ออกมาก็เกิดความโกลาหลขึ้นทั่วโลก ไม่ทราบ จะมีบัญชีที่ไม่รู้จักได้อย่างไรจีนตั้งใจซ่อนไว้หรือเปล่า ไม่ใช่แน่นอนบัญชีถูกลงทะเบียนกับองค์กรสหประชาชาติจนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครพบวิธีเข้าสู่โลกแฟนตาซิกดรีมโดยสร้างตัวละครที่ปิดบังข้อมูลของตัวเองอย่างสมบูรณ์ ทุกคนที่เข้าสู่โลกแฟนตาซิกดรีมต้องยอมรับการสแกนของระบบไม่มีใครหนีพ้นได้ ชาวจีนคนหนึ่งซึ่งไม่ทราบตัวตนเดินทางไปยังดินแดนของสหรัฐอย่างลับๆและยังอยู่ภายในขอบเขตเหมาะสมที่ระบบเกมรับรู้นี่มันดูขัดแย้งกันแปลกๆนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ประกาศนี้ทำให้ฉันไม่เข้าใจยิ่งกว่าเดิมซะอีก ผู้เล่นแฟนตาซิกดรีมโวยวาย เจ้าหน้าที่อาวุโสจากแต่ละประเทศต่างขมวดคิ้วในความเป็นจริงพวกเขาได้ตรวจสอบบัญชีของผู้เล่น X ผ่านวิธีการต่างๆในครั้งแรกแล้วแต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็เหมือนกับที่สหรัฐเจอคือไม่พบข้อมูลใด นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาคิดใช้ประโยชน์จากแรงกดดันของสหรัฐและร่วมกันเรียกร้องต่อคณะมนตรีแฟนตาซิกดรีมแห่งสังหารชาติ คิดไม่ถึงว่าแม้แต่คณะมนตรีแฟนตาซิกดรีมแห่งสหประชาติก็ยังไม่พบข้อมูลของ X และให้คำตอบเพียงว่าอีกฝ่ายอยู่ภายในขอบเขตที่เหมาะสมซึ่งสิ่งนี้ทำให้พวกเขาไม่พอใจมาก บุคลากรระดับสูงจากทั่วทุกมุมโลกขมวดคิ้วพากันคิดจนหัวแทบแตกว่า X ผ่านเข้าไปได้อย่างไรในไม่นานข่าวก็แพร่กระจายไปทั่วโลก มีช่องว่างในโลกแฟนตาซิกดรีม ไม่รู้ว่าข่าวนี้มาจากไหนแต่ทันทีที่มีข่าวนี้ก็ได้รับความสนใจจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของประเทศต่างๆในทันทีพวกเขาได้รับคำสั่งให้เริ่มค้นหาช่องว่างในแฟนตาซิกดรีมประเทศของตน ประเทศที่มีอำนาจต้องการค้นหาช่องว่างเพื่อข่มเหงประเทศที่อ่อนแอและขโมยข้อมูลการพัฒนาของประเทศที่มีอำนาจเท่าเทียมกัน ประเทศที่อ่อนแอก็ต้องการไปยังประเทศที่มีอำนาจผ่านช่องว่างของอากาศและหาวิธีที่จะแข็งแกร่งขึ้น ในยามนี้แฟนตาซิกดรีมต่างมีคนวิ่งวุ่นไม่หยุด คนจีนคนนี้เข้ามาได้ยังไง ทำไมปล่อยให้คนจีนเข้ามาในเขตของเรานี่แสดงว่าคณะมนตรีเข้าข้างประเทศจีน บุคลากรระดับสูงทั้งหมดในสหรัฐไม่พอใจต่อประกาศนี้แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ บนบอร์ดสนทนาผู้เล่นจากประเทศต่างๆคาดหวังว่าสหรัฐและประเทศอื่นๆจะทดสอบและโต้กลับต่อไปแต่คิดไม่ถึงว่าหลังจากรอมาเนิ่นนานก็ไม่เห็นมีเสียงตอบกลับจากประเทศต่างๆในท้ายที่สุดการที่ X เข้าสู่ดินแดนสหรัฐได้ถูกกำหนดให้เป็นคดีหมายเลขหนึ่งที่ยังไม่คลี่คลายในโลกแฟนตาซิกดรีมโดยชาวเน็ตจากทั่วทุกมุมโลกในบอร์ดสนทนาระหว่างประเทศต่างก็พูดถึงเรื่องนี้ไม่หยุด หลังจากบันทึกรายละเอียดแผนที่ระดับ 70-80 ของแฟนตาซิกดรีมที่อเมริกาแล้วซูเย่จึงเห็นประกาศว่าเซิร์ฟเวอร์กำลังจะปิดลอยอยู่บนท้องฟ้า เขาจึงออฟไลน์ทันที เมื่อตื่นนอนเขาก็ถอดหมวก VR ออกทันทีที่ลืมตาซูเย่เห็นแสงตะวันทอประกายแสงสาดส่องไปทั่วห้อง 6 โมงเย็น ยกมือเพื่อตรวจสอบเวลาซูเย่ยิ้มและพยักหน้า เมื่อเขากำลังจะออกจากโรงแรมทันใดนั้นนาฬิกาของชายหนุ่มก็กระพริบเขาได้รับข้อความจากเจียงซานจึงเปิดดูทันที ตอนกลางคืนรอในเกม เมื่อเห็นข้อความซูเย่ก็หันไปมองหมวก VR อีกใบนี้คงได้เวลาลงชื่อเข้าใช้บัญชีเกมของตัวเองแล้วเมื่อคิดได้เช่นนั้นซูเย่จึงสั่งอาหารมื้อค่ำสุดหรูของโรงแรมจากนั้นก็เข้าไปอาบน้ำรอเวลา เมื่ออาบน้ำและกินข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลา 4 ทุ่ม ซูเย่สวมหมวก VR อย่างตรงเวลาและเข้าสู่เกมแฟนตาซิกดรีมอีกครั้ง ในเวลานี้เจียงซานกำลังรออยู่ในเมืองแล้วแม้ว่าเขาจะเชื่อใจซูเย่มากและเชื่อว่าซูเย่จะไม่ทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อประเทศ แต่เรื่องเกี่ยวกับเอ็กเขายังวางใจเชื่ออย่างเต็มที่ไม่ได้ เจ้าเด็กซูเย่ร้ายกาจเกินไปแม้ว่ามันจะไม่สามารถสมเหตุสมผลไปได้มากกว่านี้แล้วแต่ก็ไม่ควรวางใจเชื่อถืออย่างง่ายดาย ดังนั้นหลังจากคุยกับซูเย่เขาก็ส่งคนไปสอบสวนเรื่อง X ทันทีปรากฏว่าบัญชี X ไม่มีข้อมูลการลงทะเบียนเลย ผลการสอบสวนในปีนั้นแสดงให้เห็นว่าหมวกทดสอบของฐานทัพในเมืองจี้หยางถูกคนขโมยไปและถูกขโมยไปครึ่งทางสุดท้ายก็ตกไปอยู่ในมือของ X และตัวตนของ X ยังไม่ทราบว่าคือใครกันแน่ เขามองไปที่รายชื่อของทีมสืบสวนคดีนี้ทันทีแต่พบว่าชื่อที่ปรากฏว่าคือหวังห่าวแต่ในตอนนี้หวังห่าวอยู่ในอาการโคม่า ดังนั้นเบาะแสทั้งหมดจึงถูกตัดขาด แม้ว่าการสอบสวนจะเริ่มต้นใหม่ตอนนี้มันก็จะไม่มีผลใดเพราะว่ายังไงเรื่องก็ผ่านมานานมากแล้วยังจะมีเบาะแสที่หลงเหลือให้ตรวจสอบอีกที่ไหนกัน ทั้งหมดมันเกี่ยวพันกันจริงๆและไม่สามารถตรวจสอบได้ เจียงซานถอนหายใจสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือตามหาซูเย่ เด็กคนนี้ไร้กาจมากไม่รู้เลยว่าจะขุดข้อมูลออกจากปากเขาได้มากแค่ไหน คนอื่นไม่รู้แต่เขารู้แจ่มแจ้งว่าซูเย่ไม่มีทางถูกลากลงมาเกี่ยวได้ง่ายๆแน่ ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันยังคงสงสัยว่าซูเย่คือเอ็กฉันต้องทดสอบเสียหน่อย เมื่อเห็นว่าซูเย่ไลน์อยู่เจียงซานก็ส่งข้อความไปทันที มานี่สำนักงานส่วนกลาง แม้ว่ามหานครชทิตจะอยู่ในพื้นที่ระดับ 6 ของดินแดนภูผามหานทีแต่ในโลกแฟนตาซีดรีมกลับไม่มีมหานครสถิตอยู่และเมืองที่อยู่เหนือพื้นที่ระดับ 5 ก็ยังคงมีเพียงเมืองเขตกลางของในพื้นที่ระดับ 5 เท่านั้น เมื่อได้รับข้อความซูเย่ก็รีบไปที่สำนักงานส่วนกลางทันที มีอะไรถึงต้องรีบร้อนขนาดนี้ครับ เมื่อเห็นเจียงซานซูเย่จึงถามด้วยความสงสัย เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 746 เทพเจ้าเวรกรรมกลับมาแล้ว เรื่องสำคัญ เจียงซานจ้องไปที่ซูเย่ด้วยใบหน้าที่จริงจังและกล่าวศิษย์พี่ของเธอสร้างปัญหามากมายในอเมริกาในช่วง2 วันที่ผ่านมา เบื้องบนถามฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้และพวกเขาสังเกตเห็นศิษย์พี่ของเธอแล้ว หลังจากนั้นด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละของฉัน เบื้องบนเพียงสัญญาว่าจะให้โอกาสเขาตราบใดที่เขาเต็มใจที่จะเข้าร่วมทีมสืบสวนและเข้าร่วมทีมของฉันเบื้องบนจะไม่สอบสวนเขาและเขาจะถูกเรียกใช้งานแน่นอน เรื่องนี้ ซูเย่ขมวดคิ้วและพูดด้วยสีหน้าลำบากใจรุ่นพี่ของผมเป็นคนที่เป็นอิสระและหล่อเท่เขาไม่ต้องการถูกผูกมัด ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการโอกาสนี้ ฟังฉันก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ เจียงซานกล่าวเสริมคราวนี้เงื่อนไขดีกว่าครั้งที่แล้วตราบใดที่เขาเต็มใจที่จะเข้าร่วมทีมเขาจะได้รับทรัพยากรสนับสนุนเป็นหยกปราณระดับสูง10,000 ก้อน 10,000 ก้อน ซูเย่จ้องมองเขาและพูดอย่างควบคุมไม่ได้ผม เขาต้องการที่จะพูดว่าผมเอง แต่เมื่อคำพูดมาถึงปากมันก็กลายเป็นผมไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมหยกปราณระดับสูงสุด10,000 ก้อน ถูกต้อง10,000 ก้อน เจียงซานยิ้มและพยักหน้ายืนยัน นี่คือทรัพยากรที่มากเท่าไหร่กันถ้าได้หยกปราณหมื่นก้อนมาไว้ในกำมือหากเก็บตัวฝึกเป็นเวลา1 เดือนก็สามารถเลื่อนขั้น8ได้โดยตรงหรือไม่ ซูเย่กลอกตาคิดอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสีย จากหางตาของชายหนุ่มที่กวาดผ่านรอยยิ้มไร้กาจของเจียงซานที่มุมปากของอีกฝ่ายมันก็ทำให้ตื่นตัวในทันทีให้ตายสิฉันเกือบโดนจับได้แล้ว ซูเย่รีบส่ายหัวอย่างขมขื่นและกล่าวน่าเสียดายที่ศิษย์พี่ของผมไม่ต้องการชื่อเสียงเงินทอง ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้แต่ในฐานะผู้ส่งสารผมก็ทำงานหนักเช่นกันผมขอสักพันก้อนได้ไหม เจียงซานขมวดคิ้วหยกปราณหมื่นก้อนไม่อาจทำให้เด็กคนนี้ยอมสารภาพ100 ก้อนก็ได้ ซูเย่เอ่ยเสริมอย่างรวดเร็ว สีหน้าของเจียงซานมืดมน หรือไม่ก็ให้ผมสัก70 80 ก้อนหรือ10 ก้อน เธอคือเธอศิษย์พี่ของเธอคือศิษย์พี่ของเธอ เจียงซานจ้องไปทางซูเย่หลังจากที่ได้เห็นรอยยิ้มอันบริสุทธิ์บนใบหน้าของซูเย่เป็นเวลานานสองนานเขาก็ถอนหายใจอย่างหมดหนทาง เด็กคนนี้ไม่ใช่เอ็กจริงๆเหรอ ผมทำงานมาตั้งนานแค่100 ก้อนก็ให้ผมไม่ได้เชียวเหรอ ซูเย่ดูไม่พอใจ ฉันได้รายงานผลการทำงานของเธอไปแล้วและพวกเขาจะให้รางวัลที่เหมาะสมกับเธอตามปกติ เจียงซานกล่าวเบาๆแบบนี้สิค่อยคุยกันได้หน่อย ซูเย่พยักหน้าด้วยความพึงพอใจและกล่าวจริงสิศิษย์พี่ของผมเพิ่งให้แผนที่อีกฉบับมาด้วยบอกว่ามันเป็นข้อมูลแผนที่ของพื้นที่ผจญภัยระดับ 70-80 ในสหรัฐที่เขาบันทึกไว้เป็นการส่วนตัว แผนที่อื่น ดวงตาของเจียงซานก็สว่างขึ้นในทันใด เอามาเร็ว เขาเอื้อมมือไปถามทันทีโดยไม่พูดอะไร ซูเย่พูดอย่างรู้สึกลำบากใจแผนที่นี้มีความสำคัญไม่น้อยผมที่มอบแผนที่นี้ให้ไม่ว่ายังไงก็ควรได้รางวัลเพิ่มด้วยหยกปราณคุณภาพสูงกี่ก้อนดีครับ ฉันจะส่งเรื่องให้นำแผนที่มาก่อน เจียงซานเอ่ยเร่งในตอนนี้เองที่ซูเย่ยอมรับคำแลกเปลี่ยนและส่งแผนที่ไปให้ หลังจากได้รับแผนที่มาแล้วเขาก็ตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดที่บันทึกไว้บนแผนที่อย่างรวดเร็วและละเอียดถี่ถ้วน ก่อนที่เจียงซานจะสูดลมหายใจเข้าลึกและพูดด้วยความตื่นเต้นอย่างมากออกมาแผนที่นี้สำคัญมากฝากขอบคุณศิษย์พี่ของเธอด้วยฉันจะมันส่งต่อให้เบื้องบนเลยไม่มีอะไรแล้วเธอไปก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อน เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังจะหนีซูเย่จึงรีบพูดทันทีศิษย์พี่ของผมบอกว่าถ้ามีรางวัลอะไรจะมอบให้เขาก็ให้ผมรับแทนได้เลย รางวัลน่ามีแน่นอนแต่ต้องส่งมอบต่อหน้าเพื่อแสดงความจริงใจของทีมสืบสวน เจียงซานกล่าวตามความเป็นจริงรางวัลในครั้งนี้คือหยกปราณคุณภาพสูงพันก้อนศิษย์พี่ของเธอสามารถมารับมันได้ทุกเมื่อ ผมส่งให้เขาได้ครับ ซูเย่พูดอย่างดื้อรั้น โทษทีนะทีมสืบสวนของเราไม่มีขั้นตอนการรับของรางวัลแทน เจียงซานยกยิ้มหยกปราณคุณภาพสูง 1,000 ก้อนไม่ใช่จำนวนเล็กน้อยราคาประมูลของหยกปราณคุณภาพสูง1ก้อนคือ160ล้าน และมูลค่าของหยกปราณคุณภาพสูง 1,000 ก้อนก็มหาศาลจำนวนเงินนั้นเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายมากเกินไป ดังนั้นขอให้ศิษย์พี่ของเธอมาหาฉันพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนของเขาแล้วฉันจะส่งมอบของให้เขาเอง บัตรประจำตัวประชาชน ซูเย่พูดอย่างช่วยไม่ได้ผมจะลองไปบอกเขาดู หยกปราณคุณภาพสูงนับพันก้อนเชียวนะทรัพยากรจำนวนมากขนาดนี้เขาต้องชวดไปแบบนี้งั้นเหรอ เฮ้อถอนหายใจอย่างขมขื่น เขาตัดสินใจแล้วต่อไปนี้ถ้าไม่มีการจ่ายของตอบแทนจะไม่มีการจัดส่งในครั้งต่อไป ซูเย่หันกลับออกไปอย่างไม่เต็มใจและออกจากสำนักงานส่วนกลางรีบวิ่งไปยังพื้นที่ผจญภัยระดับ 70 ในเมื่อระดับของ X เพิ่มขึ้นแล้วงั้นตอนนี้มันก็ถึงเวลาเลื่อนเลเวลให้เจ้าเวรกรรมแล้ว ไม่นานก็มาที่เหมืองระดับ 70 ยังมีผู้เล่นจำนวนมากมารวมตัวกันที่นี่และเมื่อระดับของเกมเพิ่มขึ้นจำนวนผู้เล่นที่มาที่นี่ก็มากกว่าเดิมหลายเท่า ส่วนใหญ่มาที่นี่เพื่อต่อสู้กับบอสและบางส่วนมาที่นี่เพื่อรับค่าประสบการณ์ ช่วยกันตีบอส พี่น้องวันนี้ช่วยกันฆ่าบอสตัวนี้ แม้ว่าการสังหารครั้งแรกจะถูกเทพ X เอาไปแล้วแต่เขาเป็นเทพระดับ 80 ที่เป็นผู้นำการจลาจลของผู้คนในสหรัฐมันไม่น่าอายเลยที่จะแพ้ให้เขาเรายังสามารถคว้าการสังหารครั้งที่สองของบอสตัวนี้ได้ไปกันเถอะ เสียงตะโกนและเสียงเชียร์ดังเข้าใบหูของซูเย่จากทุกทิศทุกทาง เมื่อเงยหน้าขึ้นมองในเวลานี้กลุ่มผู้เล่นมากกว่า100 คนได้ล้อมพื้นที่ทำเหมืองซึ่งเจ้าแมงมุมภูเขาไออยู่จากรอบทิศ ไป เมื่อได้ยินคำสั่งของหัวหน้าทักษะแสงดาบอันตรการตาก็พุ่งออกมาจากกลางอากาศ จากนั้นโจมตีเข้าไปในถ้ำซึ่งมีบอสแมงมุมภูเขาไออยู่ วินาทีต่อมาบอสแมงมุมภูเขาออกมาจากเหมืองรอยเท้าของแมงมุมที่แหลมคมและเรียวยาวพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับฝีเข็มเจาะทะลุหัวใจของผู้เล่นเลเวล 67 2 คนในทันที ในขณะนี้คนอื่นๆยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ปล่อยให้บอสได้ปล่อยท่าอะไรอีกจนทำให้บอสแมงมุมภูเขาที่เสียเลือดอยู่เรื่อยๆโกรธจัดแมงมุมตัวน้อยจำนวนนับไม่ถ้วนคลานออกมาจากถ้ำบอสแมงมุมภูเขากินแมงมุมตัวเล็กๆไปหนึ่งตัวแต่เลือดที่เหลือเพียงน้อยนิดกลับฟื้นขึ้นเต็มในทันที บัดซบเลือดกลับมาแล้วทำไมฉันถึงไม่รู้ว่าบอสมีท่าฟื้นฟูเลือดแบบนี้มีมาก่อน แม่งเอ้ยฆ่าแมงมุมตัวน้อยก่อนโจมตีตั้งนานกินไปคำเดียวเลือดเด้งเต็มหลอดเฉยเลยอะไรวะ ไอ้ตัวนี้มันมีกี่ท่าทำไมแต่ละครั้งไม่ซ้ำกันเลย เมื่อทุกคนตะโกนอย่างไม่พอใจก็ย้ายเป้าหมายโดยมุ่งความสนใจไปที่แมงมุมตัวน้อยแทน ในขณะนี้บอสแมงมุมภูเขาที่โกรธจัดเริ่มขยับขาทั้ง8อย่างเมามันตัดหัวผู้เล่นที่อยู่รายรอบทีละคน เมื่อเห็นฉากนี้ซูเย่ก็รู้สึกประหลาดใจคิดไม่ถึงว่าบอสแมงมุมภูเขานี้จะมีความสามารถในการฟื้นฟูเลือดครั้งที่แล้วเขาฆ่าโดยไม่ทันได้ดูกระบวนท่าจึงไม่รู้ว่าบอสตัวนี้มีทักษะอะไรบ้างคราวนี้ฉันจะต้องดูให้ดี เพราะว่าเจ้าตัวนี้ยังมีอยู่ในดินแดนภูผามหานทีต้องรู้ข้อมูลก่อนแล้วค่อยไปจัดการทีหลัง ฟู่ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น เห็นเพียงภายใต้การล้อมของคนนับร้อยปริมาณเลือดของบอสแมงมุมภูเขาลดต่ำกว่า 50% และแมงมุมตัวเล็กที่อยู่รอบๆก็ถูกกำจัดหมดไปแล้วเช่นกัน ทว่าทันทีที่สิ้นเสียงกรีดร้องนี้ภายในพื้นที่เหมืองแมงมุมตัวเล็กจำนวนมากก็พุ่งออกมามากมายแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว หลังจากที่แมงมุมตัวเล็กๆเหล่านี้ออกมาพวกมันก็พุ่งเข้าหาคนที่อยู่ใกล้ที่สุดทันทีและทันใดนั้นก็ระเบิดตัวออกก่อนที่จะโดนโจมตีทำให้คนที่อยู่ใกล้ตายอย่างรวดเร็ว การระเบิดตัวเองของแมงมุมเหล่านั้นฆ่าคนไปมากกว่า10คนแล้วและในขณะเดียวกันบอสแมงมุมภูเขากลืนแมงมุมตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเข้าไปภายในคำเดียว ปริมาณเลือดที่ลดลงเหลือน้อยกว่า 50% ก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและกลับมาเต็มอีกครั้ง สีหน้าของคนที่เหลือบิดเบี้ยวน่าเกลียดในทันทีจะเล่นต่อได้ยังไงเนี่ย ทุกคนบินขึ้นระวังแมงมุมตัวน้อยด้วย หัวหน้าทีมตะโกน เมื่อทุกคนได้ยินคำสั่งนั้นพวกเขาก็รีบใช้ดาบบินพุ่งขึ้นไปในอากาศและโจมตีบอสแมงมุมภูเขาอย่างเมามัน ทันทีที่แมงมุมตัวเล็กปรากฏขึ้น พวกเขาก็ตั้งสมาธิจัดการมันทันทีและใช้เวลานานในการลดเลือดของบอสแมงมุมภูเขาจนเหลือ 50% จากบทเรียนที่ได้เรียนรู้ทุกคนจัดการแมงมุมตัวน้อยทันทีที่พวกมันปรากฏขึ้นและทำได้สำเร็จเพื่อไม่ให้บอสแมงมุมกลืนแมงมุมตัวเล็กจากนั้นก็จู่โจมต่อ พยายามเข้าจะสำเร็จแล้ว เมื่อเลือดของบอสแมงมุมภูเขาลดลงเหลือ 25% สมาชิกในทีมที่กลัวว่าบอสแมงมุมภูเขาจะปล่อยแมงมุมตัวน้อยออกมา เพื่อเพิ่มเลือดก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อยแต่หลังจากเล่นไปสักพักก็พบว่าบอสแมงมุมภูเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ดูเหมือนว่าจะไม่ท่าโจมตีอื่นๆอีกแล้วทุกคนจึงออกแรงช่วยกันโจมตีทันทีปริมาณเลือดของบอสลดลงอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อปริมาณเลือดลดลงเหลือ 20% เท่านั้นแหละ ทันใดนั้นหัวหน้าแมงมุมภูเขาก็คำรามใยแมงมุมสีเขียวเข้มถูกพ่นออกจากปากของมันและยังมีชั้นของหมอกสีเขียวจางแผ่กระจายออกมา บัดซบยังมีท่าโจมตี มีพิษ จู่ๆก็มีคนตะโกนขึ้นมาหลายคนที่สัมผัสกับหมอกสีเขียวตกลงมาจากท้องฟ้าอย่างลึกลับเสียชีวิตก่อนที่ตัวจะแตะพื้นเสียอีก ถอยออกมาเร็ว คนหัวหน้าตะโกน ทุกคนถอยห่างอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะนั้นก็มีเสียงดังมาจากในเหมือง แมงมุมตัวเล็กจำนวนมากคลานออกมาจากเหมืองก่อนที่ผู้เล่นที่นอกถ้ำจะโจมตีบอสแมงมุมภูเขาก็อ้าปากและกลืนแมงมุมตัวเล็กไปพลังชีวิตของบอสที่ลดลงเหลือ 10% ก็กลับมาเต็มอีกครั้งทันที ทุกคน วิ่ง จู่ๆก็มีคนตะโกนขึ้นมาทุกคนสบตากันไปมาไม่หนีแล้วมีวิธีอื่นงั้นเหรอ นี่มันจะไปตีได้ยังไงวะ มอนสเตอร์ที่ใกล้เคียงกับขั้น 8 ไม่ง่ายเลยที่จะรับมือ ซูเย่ถือดาบมือใหม่เดินไปที่พื้นที่เหมือง หืม เขาจะทำอะไร ที่นั่นปกคลุมไปด้วยพิษอยากคิดสั้นหรือไง หมอนี่คงไม่ใช่ว่าดูวิดีโอของเอ็กที่ตัดหัวบอสตัวนี้และเขาก็อยากจะเลียนแบบหรอกใช่ไหม เมื่อเห็นซูเย่ผู้เล่นโดยรอบต่างผงะไป ชิงในเวลานี้เสียงของคมดาบดังขึ้นแสงดาบอันแพรวๆพุ่งเข้าหาบอสแมงมุมภูเขาที่มีเลือดเต็มจากระยะไกล ต่อมา ชิงด้วยเสียงที่คมชัดบอสแมงมุมภูเขาถูกผ่าครึ่งโดยตรง ฉากนี้ทำให้ทุกคนในที่เกิดเหตุตกตะลึงทีมที่มาตีบอสตกตะลึงพวกเขาต่อสู้อย่างหนักเป็นเวลานานและกำลังจะหลบหนีแต่บอสถูกสังหารในดาบเดียว ฉากนี้ดูเหมือนจะคุ้นๆหมอนี่เป็นใคร หลังจากหายตกใจทุกคนก็สแกนดูข้อมูลของซูเย่ทีละคน เจ้าเวรกรรม เมื่อเห็นชื่อนี้ทุกคนในที่เกิดเหตุก็ตกใจ บ้าจริงเทพเจ้าเวรกรรม เทพเอ็กผู้ยิ่งใหญ่กลับมาแล้วและเทพเจ้าเวรกรรมก็กลับมาด้วย ฝูงชนอุทานหลายคนมองซูเย่ด้วยความตื่นเต้นในสายตาของพวกเขา เทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองแห่งแฟนตาซิกดรีมสมคำร่ำลือจริงๆสุดยอดไปเลย เหมือนกับเทพเอ็กผู้ยิ่งใหญ่ดาบเดียวฆ่าตายช่างไร้เทียมทาน ทุกคนอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาในเวลานี้จู่ๆก็มีเสียงเอ่ยถามมาจากฝูงชน เทพเจ้าเวรกรรมคุณกับเอ็กเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคุณรู้ไหมว่าเขาไปที่อเมริกาได้อย่างไร คุณกับเอ็กใครเก่งกว่ากัน คุณฆ่าบอสที่เลือดเต็มได้อย่างไรในคราวเดียว เป็นวิธีที่เอ็กสอนคุณใช่หรือไม่ เมื่อมีคนเปิดประเด็นทุกคนก็ยิงคำถามตามทันทีและล้อมรอบเขาไว้อย่างรวดเร็วทว่าซูเย่กลับเพิกเฉยและเพียงมองแสงสีขาวที่กระพริบเป็น10 ครั้งติดต่อกันและ level up เป็น70ก่อนจะเหลือบมองไปยังศพของบอสแมงมุมภูเขาที่กำลังหายไปและพบว่าคราวนี้ไม่มีอะไร drop เมื่อมองดูผู้คนรอบตัวที่รวมตัวกันล้อมรอบเขาไว้ชายหนุ่มก็รีบเรียกเฉิงหวงและหนีไปโดยพลัน เมื่อคนอื่นมองไปรอบๆพวกเขาพลันพบว่าในวงว่างเปล่าเห็นแต่แสงสีขาวที่แสดงถึงการ up level ที่โผล่ออกมาจากเจ้าเวรกรรมและกระพริบ10 ครั้งอย่างชัดเจน เมื่อเปิดบอร์ดจัดอันดับเพื่อตรวจดู อันดับที่ 1 X ระดับ 80 อันดับที่ 2 เจ้าเวรกรรมระดับ 70 เลเวล 70 แล้วจริงด้วย สมแล้วที่เป็นหนึ่งในมหาเทพทั้งสองในแฟนตาซิกดรีมคิดจะเลื่อนระดับก็ง่ายเหมือนการดื่มน้ำ มีเพียงเทพเจ้าเวรกรรมที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่สามารถเปรียบเทียบกับเทพเอ็กได้ เมื่อดูรายชื่อผู้เล่นทุกคนต่างก็ถอนหายใจ เวลา 6 โมงเช้าซูเย่ถอดหมวก VR สำหรับเล่นเกมออกและดูเวลาบนนาฬิกาของเขา1 เดือนแล้วเหรอ เมื่อนับเวลาซูเย่พบว่าผ่านไปเกือบ1 เดือนตั้งแต่เขาเริ่มสอนศิษย์หลานกลุ่มนั้น ตามความก้าวหน้าของการวิชาฝึกฝนชุดนั้น1 เดือนก็น่าจะมีผลบ้างแล้ว ถึงเวลาไปตรวจงานแล้ว ซูเย่ลุกขึ้นเก็บหมวก2 ใบไว้ในกระเป๋าเดินทางและกลับไปที่หอพักของมหาวิทยาลัยเตรียมจะไปหาศิษย์หลานของเขาแต่ไม่นานหลังจากที่เขาเดินไปซูเย่ก็เลิกคิ้วทันทีและมองไปทางป่าใกล้กับจัตุรัสกลาง กระแสปราณ